อัปเดตเรื่องยา ยาอะไรเออ
ค่ะ
ยังไงคะ
ยังไงคะ
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดนะคะเพราะว่าคือเราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ช่องในการที่ว่าเปิด
เออ
เปิดกว้างโดยการที่ให้ขวัญเป็นคนแรก ในการที่ขวัญสามารถไปรับ เอ่อ รายการที่อื่นได้ รับละครที่อื่นได้
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ อย่างสมมุติถ้าที่ช่องมีละครอะไรให้อย่างเงี้ย ก็แบบ เอ่อ หนูก็ยินดีที่จะกลับไปเล่นละครที่ช่องเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นอีก part ที่เราได้เป็นนักแสดงเต็มตัว Freelance ที่อิสระ
อืม
ค่ะ
ก็คือไม่ได้มีการเซ็นกับทางช่องเจ็ดอะไรยังไง
เอ่อ ที่ช่องเจ็ดให้โอกาสขวัญออกมาค่ะ ในการที่แบบปล่อยเป็น Freelance แล้วก็คือเหมือนกับเราที่ผ่านมาขวัญก็ช่วยงานช่องทุกอย่างเสมอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย งานวงงานมวยขวัญก็ไป
เออ
สุดอืม
เรียกว่าเป็นสัญญาใจหรือเปล่า
เออ เราไม่ได้สัญญาแล้วล่ะค่ะคือมันมากกว่าการที่จะเป็นสัญญาใจ
อืม
เพราะว่าขวัญเติบโตมาเนี่ย เราก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่สร้างเรามาอย่างเงี้ย อย่างผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่สร้างขวัญมาด้วยเหมือนกัน อย่างวันนี้พี่ออฟก็เป็นอีก อีกหนึ่งท่านที่สร้างขวัญด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมีข่าวช่วงหนึ่งว่าขวัญกลับไปเซ็นกับ
คือตอนนี้ขวัญไม่
เซ็น
ช่อง
อืม
ค่ะ
ครั้งหนึ่งอันนี้คือไม่ได้เซ็นหรือว่ายังไง
ใช่ ก็เซ็นค่ะ แต่ว่าที่ช่องเขาก็คือแบบว่าเหมือนให้โอกาสขวัญเป็นอิสระ เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดที่เราอยู่มานานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้
แต่ก็คือยังอยู่ในสังกัดช่องเจ็ดช่องเจ็ด
ไม่อยู่แล้วค่ะ เป็น Freelance เป็นอิสระ
ก็คือ ก่อนหน้านั้นคือมีการเซ็นแล้วก็มีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ พูด คือด้วยการที่ที่ผ่านมาก็จะแบบว่ามี เอ่อ พี่ๆผู้จัดหรือว่าทางรายการด้านช่องรายการต่างๆอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่า เออ ให้น้องไปออกหน่อยได้ไหม แต่ด้วยการที่พอเราไปไม่ได้หลายๆอย่าง แล้วผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็เลยคิดว่าให้โอกาสขวัญไปทำงานตรงนี้ดีกว่า
แสดงว่าสัญญาที่ขวัญเซ็นไปก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าเป็นโมฆะไปเลย
ก็ให้เป็นอิสระ
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะ คือตอนนี้ขวัญก็คือง่ายๆว่าเป็นอิสระรับงานในทุกที่เป็นฟรีแลนซ์
ใช่ค่ะ ก็ไปได้กว้างมากขึ้น อย่างเมื่อก่อนก็คือแบบอาจจะทำอะไรไม่ได้ เลย แต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ก็คือให้ ให้โอกาสในการทำงานของเราเปิดกว้าง
เป็นไงคะพอเป็นฟรีแลนซ์ของเราโอกาสในการรับงานมันท้าทายยังไงบ้างมันหลากหลายยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆเราก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าขวัญจะเซ็นช่องหรือไม่เซ็นช่องเพียงแต่ว่าตอนนี้ขวัญสามารถรับ รับปากได้เต็มปากว่าแบบเออขวัญสามารถทำงานร่วมได้หมดไม่ว่าจะแบบที่ไหนใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็ได้ให้ ให้โอกาสขวัญได้เปิดกว้างขวัญแล้วก็ให้เราเป็นคนแรกด้วยในการที่เราแบบโตมาตรงนี้แล้วก็ยืนหยัดได้ได้ด้วยตัวเอง
แต่คือถ้าช่องมีละครก็เราก็พร้อมกลับไปเล่น
ใช่ก็ยินดีเหมือนเดิมค่ะ ใครเรียกเราก็เราไม่ได้โตมาโดยการที่แบบว่าเรา เราแค่คนเดียวอะ เราโตมาจากที่ทุกคนสร้างเราอย่างเงี้ย
สแกนงานมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้หลังจากที่เราแบบเป็นอิสระเต็มตัว
อุ้ยไม่ต้องสแกนงานเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนสแกนงานทุกคนสแกนงานให้ขวัญหมดเขาก็จะแบบว่าขวัญพี่ว่างานนี้ดีนะ
Welcome อ่า
มีงานนี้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 ใช่
อ๋อมีตัวช่วย
เออดีดีดี
แล้วจะแบบเออขวัญพี่ว่างานนี้ขวัญน่าไปนะรายการนี้ขวัญน่าออกนะแต่คือ
อ่
อ๋อ
ที่ผ่านมาหนูอาจจะแบบว่าเออหนูยังไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าติดเงื่อนไขบางอย่าง
า
แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบพี่ๆทุกคนบอกว่าเออพี่ตัดสินใจให้ดีแล้ว เราก็ go on เต็มที่
อิสระแล้วงานลุมเลยไหมคะขวัญ
แน่นไหมคะ
ก็ก็เรื่อยๆค่ะ ก็ดีค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อัปเดตหัวใจหน่อย เห็นเมื่อกี้พูดว่า
อ๋อ
เอออ๋อเออบนเวที
โสดโสดยังไง
เออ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 ใช่ใช่
อ๋อ
ยังไงคะในละครแบบว่าเออ
ยังไงเราโสด เราโสด
เออ
ค่ะ
ชีวิตจริง
ก็โสดเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
อ่า
ส่วนสะบัดผม <laughs> ส่วน
โสดอีกเหรอ
โสด
สะบัดผม
มันต้องสะบัดปลายผม
โสดสวยเหมือนเดิม
เออ
เออ
ว่าอบนั่นอาจจะสวยเกินไป
อ่า
เขาบอกว่าผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงสวยทำงานเก่ง
เออ
เออ
หาแฟนยาก
อ่
เออ
เออซึ่งมันตรงกับเราเลยใช่ไหม
า
ตรงกับเราเลยค่ะ
เออ
ก็เลยตอนนี้กะว่าจะหาสักคนหนึ่งมาเทคโอเวอร์ร้านทำเล็บเราไปเลย เราจะได้หยุดสักอย่างแล้วเราจะได้เอาเวลาไปมีแฟน
จริงๆมีคนแบบว่าแนะนำใครต่อ
เออ
เออมีคนเข้ามาหรือเปล่า
ใครให้ไหมคะขวัญ
ไม่มีเลยค่ะ วันๆหนึ่งก็อยู่แต่ที่ร้านทำเล็บ
เออ
หนูก็เลยอยากจะหาใครที่ถ้าอยากจะเปิดร้านทำเล็บนะคะเทคโอเวอร์ร้านทำเล็บขวัญได้เลย ขวัญจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปหาแฟน
อันนี้เธอพูดจริงหรือพูดเล่น
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นขวัญ
พูดจริง
เออ
เออ
เพราะว่าทุกวันนี้ขวัญก็คือถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่กับช่างทำเล็บ
อ่า
แล้วก็นั่งทำเล็บตัวเอง แล้วขวัญรู้สึกว่า เอ๊ะ เล็บมันเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่มีแฟนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คือเราหาคนมาเทคโอเวอร์ร้านเล็บเราดีกว่า แล้วเราไปหาแฟน
ไม่เรื่องเทคโอเวอร์ร้านนี้ก็คือเรื่องจริงที่
เออ
เรื่องจริง
จะบอก
ประกาศได้
ก็คือโสไอโสดเก่งแซ่บอะไรอย่างเงี้ย มันจะเราจะไม่ลดสเปคตัวเอง ไม่ลดมาตรฐานตัวเองใช่ไหมเพื่อที่จะมีแฟนหรือว่ายังไง
ขวัญไม่ได้เจอใครเลยค่ะ จริงๆ เพราะว่าอยู่แต่ร้านทำเล็บ
ขวัญอยู่แต่กับเล็บ
ก็จะมีอาจจะมีแฟนเป็นช่างทำเล็บได้ถ้าอยู่นานกว่านี้
เออ
เออ
ต้อง
อุปสรรคของการไม่มีแฟน
ตอนนี้ต้องถอยออกมาจากร้านทำเล็บก่อนค่ะ
เออ
ใช่
เออมีคนชวนไปมูบ้างไหมคะขวัญแบบว่าขอที่นี่ดีขอที่นี่ดี
เออ
ไปแล้วไปถึงเชียงใหม่ก็ไปแล้ว ที่ไปไหว้ขอพระเยอะๆไม่ได้ขอเงินขอคู
เออ่ได้บ้างไหมฮะได้บ้างไหมพี่
เออได้บ้างหรือเปล่า
ก็โสดนี่ไง
มันมีแววแวะเข้ามาแวะเวียนบ้างไหมคะขวัญ
เออไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็มีบ้างค่ะ
อืม
อันนี้โสดมานาน
แต่
แต่
ยังขวัญ
อ่ะโสดเออ
โสด
ขวัญอันนี้โสดมานานยัง
ชอบจัง
โสดมานานแล้วค่ะ ก็นานแล้วค่ะ
เออ
มีคนมาคุยคุยทำให้รู้สึกแบบว่าเราอยากจะออกจากร้านเล็บบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแต่ว่าพอพอการที่เรามีมีความรับผิดชอบอะค่ะ เราออกไปไม่ได้ อันนี้คือพูดซีเรียสจริงๆนะ มันมันมีสิ่งอะไรที่เราต้อง handle อยู่อย่างเงี้ยขวัญก็เลยแบบเอ้ยธุรกิจตรงเนี้ยขวัญหาคนที่เขาอยากจะทำแล้วเติบโตมาแล้ว take over ร้านขวัญไปดีกว่า เพราะว่าขวัญมีให้ครบหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะแบบตกแต่งหน้าร้านคือคุณแค่แบบมาแล้ว manage ต่อได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนอุปสรรคเราตอนนี้คือเหมือนไม่มีเวลา
ใช่
ขวัญขวัญไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาแบบพักไม่มีเวลาอยู่กับตัวเอง ตื่นเช้ามาคืออ่านไลน์กลุ่มพนักงาน
ค่ะ
กินข้าวกับพนักงาน เพื่อนก็ไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสเปคเราตอนนี้ล่ะ เพราะบางคนเขาไปขอบอกก็ต้องมีสเปคตอนนี้เปลี่ยนไหม
เออมี reference ชัดเจน
สเปคไม่ต้องมีแล้วค่ะ
ไม่มี
ใครก็ได้
สเปคไม่ต้องมีมาแล้วค่ะ
ใครก็ได้เหรอแล้วต้องมาแบบไหนคะถึงจะได้เป็นแฟน
มาแบบเหนือเมฆ
อ่า
เออ บินมาเลย
บินไปเลยลอยมาเลย
เอาดีๆเถอะเขาบินมาจริง
เออ พี่ขวัญพอเราเซ้งร้านอย่างนี้เราจะเสียดายไหมพี่
อะไรนะคะ
เราจะเสียดายไหมถ้าเราเซ้งไปร้านพัง
ถ้ามีคนมาดูแลอ่ะ
เออ
เออขวัญขวัญไม่ได้เสียดายนะ แต่ว่าขวัญรู้สึกว่าขวัญมอบโอกาสมอบอาชีพให้คนอื่นมากกว่าเพราะว่าขวัญมีสิ่งที่ขวัญต้องไปหยิบจับทำอะไรอย่างอื่นที่มันมากกว่านี้
อืม อืม
แล้วก็เรามีที่แบบคนอื่นเขาสามารถไปสร้างประกอบวิชาชีพได้อีก แล้วก็ขวัญเชื่อว่าคนที่เขาอยากทำเล็บอยากต่อขนตาอยากมีหน้าร้านที่สวยๆแบบเนี้ยมีเยอะแต่หายาก ซึ่งตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องตกแต่งแล้ว ก็แค่มาที่ร้านขวัญคุณก็จะเห็นที่ร้านขวัญเนี่ย เทคโอเวอร์ไปไปเป็นของเขาเขาเป็นเจ้าของได้เลย ขวัญขายขาดเราก็ไม่เก็บ จี พี ด้วย เราถือว่าขวัญทำมาแล้วขวัญก็ให้ เพราะว่าเงินได้มามากพอแล้วค่ะ
เออ
แต่ถ้าคนเข้ามาจีบก็พร้อมเปิดเนาะ
ถ้าจีบตุลาไปก่อนแล้วก็จีบ
เอาร้านทำเล็บออกไปจากขวัญก่อน
ใช่ ใช่เพราะว่าไม่งั้นคือเราก็จะแบบว่า ทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ติดอย่างเดียวก็คือร้านทำเล็บนะคะ
ใช่ แล้วเราอาจจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
โอ้คอนเซ็ปต์ตอนนี้ก็คือสวยโสดมีร้านทำเล็บเนาะ สวัสดีอีกทีหนึ่ง
ยังไง
สวยโส
สวย
อ่ะ
ดเก่ง
โสด เก่ง
เช็คโอเวอร์ร้านทำเล็บไปเลยค่ะ
แล้วก็เดินก็เชียร์ด้วยนะ
ชอบ
เชียร์เก่ง
ไม่ก็